คุยโขมงบ่ายสามโมง
ศาลสั่งจำคุกไอซ์ รักชนก หก ปี ไม่รอลงอาญาฐานหมิ่นเบื้องสูง ชัยธวัฒน์ใช้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลยื่นประกัน รอลุ้นผล พบกับสุวิทย์สุทธิประภา นีรชาหลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่าย 3 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลากหลายอารมณ์ของข่าวนะครับ การบ้านการเมืองจะเดินเข้าคุกหรือเปล่า เรื่องของการมุ้งนะครับจะเดินเข้าคุกด้วยหรือเปล่าสำหรับคุณสมรักคำสิงห์ ศึกนอกสังเวียนเตียงผ้าใบนะครับจะทำให้นะครับเนี่ยนะแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้คุณเนรชาต้องติดตามต่อนะครับรวมทั้งปัญหาหนี้สินต้องทำให้คนตายครับอืม
ค่ะ เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นคุณสุวิทย์แล้วก็เป็นอุทาหรณ์กันด้วยนะคะ
อืมครับ
เรื่องของคุณสมรักคงไม่จบง่ายๆ
อ่า
ที่ผ่านมาเคยต่อยมวยโอลิมปิกได้เหรียญทองค่ะแต่ว่าน้องอายุ
อืมครับ
สิบเจ็ด นี้จะเป็นหมัดน็อกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
อ่า นั่นแหละครับอืม
ล่าสุดเลยอาจจะโดนถึงสาม
อื
ข้อหาหนักและจะมีการออกหมายจับอย่างเร็วสุดคือวันนี้
มครับ อ่า
อย่างช้าสุดคือพรุ่งนี้เช้านะคะเพราะว่าคดีนั้นมีมูลแล้วค่ะเรื่องนี้จะไปยังไง้ต่อคุณสุวิทย์ว่า
อื มครับ โอ อ่านะครับนี่นะไปไปตามกระบวนการยุติธรรมคุณนีรชานี่นะ
อืม
วันนี้พบกันวันที่สิบสามใช่ไหมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือตั้งแต่วันที่เก้าเชื่อมต่อกับวันที่สิบนะครับ
ค่ะ
นี่นะน้องอายุสิบเจ็ดปีซึ่งตอนนี้สภาพจิตใจนะครับ ปกติแล้วหลังจากที่ไม่ปกติมาสองวันที่ผ่านมา
อืม
โดยความคิดเห็นของแพทย์นะครับได้มีการพูดคุยกับน้องสุดท้ายวันนี้แหละครับ พนักงานสอบสวนของจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับทีมงานวิชาชีพครับ ที่ประกอบด้วยอัยการนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์และก็พนักงานอัยการ ไปสอบสอบปากคำของน้องอายุสิบเจ็ดปีนะครับที่สำนักงานอัยการภาคสี่อย่างเป็นทางการครับ หลังจากที่แพทย์อนุญาตให้นะครับว่าจิตใจนั้นเธอเริ่มปกติแล้ว ปรากฏว่านะครับนี่นะข่าวสารแจ้งออกมานะครับว่าการสอบการพูดคุยกับเธอคราวนี้ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงครับคือตั้งแต่เก้าโมงวันนี้จนถึงสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานี้
โอ้
เธอนั้นนะครับนี่นะร้องไห้เป็นบางครั้งบางคราวที่ถูกเจ้าหน้าที่นั้นสอบถามครับ ด้วยคราบน้ำตานะคุณเนชานะแล้วก็เครียดด้วยก็ธรรมดานะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับมันมันรวดเร็วแล้วก็มันแรงมากนี่นะความเครียดที่ว่านี้นะครับก็นำไปสู่นะครับการเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงบางอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับทีมงานก็มีการสัมภาษณ์นะครับว่าเอ้น้อง
โถ อืม เด็กอะนะ ค่ะ อืม
ทำไมไม่ขัดขืนวันนั้นล่ะแล้วทำไมต้องไปกับคุณสมรักคำสิงห์เหรอน้องตอบว่ายังไงครับนี่นะที่ไปนะครับไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าน้องก็มองคุณสมรักนะครับเป็นคนสาธารณะนะเอ้าแล้วไปแล้วครับนี่นะเพราะว่าอะไรครับไม่กล้าขัดขืนเหรอเพราะว่าคุณสมรักพ่อใหญ่บาสนั้น เป็นนักมวยว่าอย่างนั้นนะเลยไม่กล้าขัดขืนครับนี่นะ
โอ้ใช่ สู้แรงไม่ได้หรอก
ในที่สุดแล้วนะครับวันนี้หลังจากที่สอบปากคำน้องทั้งหมดจบลง ตำรวจเตรียมแล้วครับที่จะมีการนี่นะแจ้งข้อกล่าวหากับคุณสมรักสามข้อกล่าวหาด้วยกันครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องทำความเข้าใจกับสาธารณชนคนทั้งประเทศว่าคุณสมรักนะครับจะโดนข้อหาสามข้อหาอะไรบ้างหนึ่งครับ พรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีครับไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารครับ สองครับ พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิดครองธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นแล้วก็สามครับกระทำการอนาจาร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอันนี้เป็นเตรียมพนักงานสอบสวนขอนแก่นนะครับเตรียมตั้งข้อกล่าวหาแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลักฐานหนึ่งที่บอกว่าเป็นสารคัดหลั่งอยู่ในตัวของน้องนะครับผู้หญิงนี่นะตำรวจบอกว่าได้มีการนะครับส่งสารคัดหลั่งนั้นไปตรวจที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็จะมีการมอบให้กับทางตำรวจนี่นะก็รอดูการเปิดเผยกันแล้วกันนะครับว่าจะยังไงบ้างหลังจากนั้นจึงจะประสานงานให้คุณสมรักนั้นเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาครับอืม
โอ้เป็นไงอะ ค่ะ เรื่องนี้ก็ดูสังคมจะเสียงแตกนะคะไปดูในสื่อโซเชียลบางคนก็บอกว่า
อืมครับ อ่า
อย่าเพิ่งออกตัวแรงกันไปค่ะเพราะว่าน้องเองก็ดูจะแต่งตัวหรือว่าอาจจะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมครับ เออ
และจะเป็นการแบล็กเมลหรือไม่นะคะตอนนี้คุณกันจอมพลังก็ต้องดูแลล่ะค่ะทั้งน้องทั้งแม่ทั้งยาย
อืมครับ เออๆ อืมครับ
และคุณตาด้วยนะคะวันนี้ไปอีกแล้วค่ะไปกับแม่ของน้องอายุสิบเจ็ดนะคะเพื่อที่จะไปขอความเป็นธรรมคดีนี้เป็นคดีใหญ่ค่ะกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมไปร้องนู่นเลยค่ะบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจ
อาๆ อืมครับ อา อืมครับ
เอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะบิ๊กโจ๊กก็รับเรื่องไปในฐานะท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะนี่คุณแม่นั่งรถเข็นไปค่ะ
อาครับ เออครับ
คุณกันจอมพลังบอกว่าต้องช่วยทุกคน
เพราะอะไรต้องนั่งรถเข็นนะคุณอเนชานี่นะ
คะ
ทำไมต้องนั่งรถเข็นด้วยครับ
ไม่สบายค่ะแล้วก็เสียใจมากนะคะคุณแม่บอกว่าพอรู้ข่าวเนี่ยตรอมใจขอโทษสังคมด้วยค่ะเพราะว่าเลี้ยงลูกอาจจะปล่อยปละละเลยไปหน่อยลูกหนีเที่ยว
อ๋อครับอืมๆอา อืมครับ เออ
ลูกเข้าไปในสถานที่บันเทิงแล้วก็เมานะคะคุณแม่บอกว่าเอาล่ะตอนนี้ถึงแม้ว่าสังคมจะมองลูกคุณแม่ว่าอาจจะเป็นเด็กที่หนีเที่ยวเด็กเมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบแปดแต่ก็ต้องขอความเป็นธรรมกันหน่อยน้องไม่มีเจตนาจะแบล็กเมลเลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมามีหลักฐานก็จริงมีรูปคุณสมรักนอนหลับก็จริงแต่ไม่เคยเรียกเงิน
อืมครับ อาๆ อืมครับ เออ อืมครับ เออ
คุณกันจอมพลังก็พูดเหมือนกันนะบอกว่าเขาไม่ได้เรียกเงินจะเรียกว่าแบล็กเมลได้อย่างไร
อืม ครับ
บิ๊กโจ๊กมาค่ะ
เออ
ทางด้านคุณกันจอมพลังบอกว่าบิ๊กโจ๊กเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดูแลเด็ก
อาพิทักษ์เด็กด้วยอืมครับ
แล้วก็เรื่องคดีแบบนี้ใช่เพราะฉะนั้นต้องคนนี้ค่ะบิ๊กโจ๊กจะว่ายังไงบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่สลับซับซ้อนอะไรเลยค่ะกฎหมายทั่วโลกนั้นคุ้มครองเด็กอยู่แล้วหมายความว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดไม่ว่าจะยินยอมไม่ว่าจะโดนพาไป
อืม ครับ เออ
จะหลอกจะลวงยังไงหรือแม้แต่ว่าน้องอาจจะสมยอมไปเพราะความเมาหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการอย่างไรยังไงผู้ใหญ่ก็ผิดนะคะจะพรากจะพาไปผิดทั้งนั้นค่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แน่นอนไม่ซับซ้อนเพราะฉะนั้นคุณสมรักเตรียมตัวเลยค่ะจะโดนออกหมายจับหรือออกหมายเรียกในไม่ช้านี้นะคะแต่คุณสมรักก็บอกว่าไม่มีเจตนาจะหลบหนีอยู่แล้วล่าสุดจริงๆนะคะมีหลายประเด็นที่เกิดขึ้นมาหลังจากมีเรื่องนี้ก็คือว่าน้องก็บอกว่าบัตรประชาชนก็บอกอยู่แล้วว่าอายุไม่ถึงสิบแปดไม่ถึงยี่สิบด้วยซ้ำก็ทำไมให้เข้าไปได้เดี๋ยวจะมีการนำเรื่องนี้ล่ะค่ะไปทั้งไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะกำชับไว้เลยว่าอาจจะต้องยื่นเรื่องสั่งปิดสถานบันเทิงเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆไม่ใช่น้องคนเดียวที่เข้าไปนะคะหรือการปลอมแปลงเอกสารคือบัตรประชาชนนั้นมีการปลอมแปลงหรือเปล่าอันนี้ต้องตรวจสอบค่ะแต่น้องก็ยืนยันว่าให้บัตรประชาชนตัวจริงไปคนที่ให้บัตรจริงนะอายุน้อยกว่ายังเข้าไปได้เลยแต่เรื่องที่ว่ามีการแชร์คลิปคุณสุวิทย์เคยเห็นหรือยังคะ
อืมครับ เออ อืม ครับ เออ อืมครับ เออ อา ครับ อื ม เออ เออครับ อืม เออครับ อืม เออครับ อืมครับ
เป็นคลิปของน้องที่ไปชอบคุณสมรักชื่นชอบในฐานะที่เป็นไอดอลคนหนึ่งนะคะ
เออๆ อา
แล้วก็เป็นวันเกิดด้วยอันนั้นไม่ใช่คลิปจริงนะหมายความว่าไม่ใช่คนที่เขา
โอ้ครับ อา
ได้รับความเสียหายหรือว่าน้องที่มีเรื่องคืออายุสิบเจ็ดนี้
อื มครับ
คุณกันก็เลยไปช่วยด้วยค่ะคุณกันก็บอกว่าต้องพาน้องที่ได้รับความเสียหายจากการปล่อยคลิป
เออ ๆ อื ม ครับ
แล้วน้องน่ะไม่ได้เป็นส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการข่มขืนอนาจารครั้งนี้เพราะฉะนั้นสื่อไหนหรือว่าใครที่เอาคลิปน้องไปเผยแพร่นะคะ
เออ ๆ อื มครับ
ก็จะต้องมีการฟ้องดำเนินคดีค่ะเรื่องนี้ทางด้านบิ๊กโจ๊กก็รับเรื่องไปแล้วนะคะตอนนี้ยืนยันว่าช่วงที่ไปขอถ่ายรูปไปอวยพรวันเกิดอะไรนั้น
เออ อืมครับ
ไม่ได้คิดอะไรค่ะส่วนเด็กๆที่มีปัญหาตอนนี้ทางด้านกระทรวงพม.
เออ เออครับ
นะคะสหวิชาชีพก็รับหน้าที่ไปดูแลทั้งหมดค่ะมีบางกระแสบอกว่า
อืมครับ
คุณสมรักที่หลับไปถูกวางยาหรือเปล่าเรื่องนี้คุณกันบอกว่ามาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยทุกคนนะคะช่วยน้องอายุสิบเจ็ดด้วยแต่ถ้าคุณสมรักมีเรื่องจะให้ช่วยก็ช่วยด้วยได้ค่ะก็จะไปดูแล้วค่ะว่าในร่างกายคุณสมรักนั้นมีการถูกวางยาเสพติดหรือไม่หรือว่าวางยานอนหลับหรือเปล่านะคะแต่คนที่ไม่เกี่ยวข้องตอนนี้หรือว่าภาพที่ไม่ใช่น้องอายุสิบเจ็ดนั้นหยุดการนำเสนอก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นคดีซ้อนขึ้นมาเขาจะเอาเรื่องอีกเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับ เออ อืม ครับ อเออ อื มครับ เออครับ เออใช่นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็ต้องเรียนต่อว่ามีภาพนะครับที่กำลังแชร์กันในโลกออนไลน์ก็คือว่า
มีอะไรคะ
เด็ก สิบเจ็ด ปีที่ว่านี้นะครับนี่นะใส่ชุดบอกว่าว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นอยู่ชายทะเลก็ดี หรือแม้กระทั่งอยู่ที่โรงแรมก็ดี อันนั้นก็คือว่าไม่ใช่นะครับน้อง สิบเจ็ด ปี เด็กคนนึงนะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเขาบอกเขาเดือดร้อนมากเลยไม่ใช่หนู แต่ทำไมมีการเผยแพร่กันแบบนั้น เพราะฉะนั้นโลกออนไลน์ตอนนี้สำคัญนะครับ เราอาจจะสนุกแต่กำลังฆ่าคนหลายคนด้วย
เด็กด้วย
น่าดูข่าวกันต่อไปนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันต้องไปดูข้อเท็จจริงจากประจักษ์พยานหลักฐาน เพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดครับ กล้องวงจรปิดแล้วก็ตัวพยานปากบุคคล ผู้สื่อข่าวเรานี่นะครับสำนักข่าวไทยเดินท่อมท่อมท่อมเข้าไปดูในโรงแรมนี่ครับมันเป็นยังไงบ้างนี่นะ
โอ้โห
อ้าวไปสอบถามนะครับพนักงานวันที่เกิดเหตุนะครับเป็นยังไงบ้างเห็นไหมนะครับนี่นะก็เป็นกล้องทำกล้องวงจรปิดนะครับที่มีการเปิดเผยเฉพาะพนักงานสอบสวนนี่ครับแต่ไม่กับสื่อสารมวลชนนะบอกว่าวันเกิดเหตุนะครับหลังจากที่ลงมอเตอร์ไซค์มาแล้วพ่อใหญ่บาสนะครับก็เดินจูงมือกันมากับเด็กนี่นะครับเข้ามาตรงบริเวณ front หลังจากนั้นก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสองพอกล้องวงจรปิดชั้นสองเห็นนะครับก็คือพ่อใหญ่บาสกับเด็กนี่นะก็จูงมือกันเดินเข้าไปในห้อง
ไปเฉยๆเลย
สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้แอนอันนั้นยังไงแล้วก็ไม่รู้นะครับอันนี้เป็นหลักฐานที่บอกว่าเจ้าหน้าที่มีแล้วเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นจงใจเจตนาชักชวนอนาจารข่มขืนไปไม่ไปอะไรกันแล้วแต่นะครับก็เป็นเรื่องที่ทางพนักงานสอบสวนก็ต้องว่ากันต่อไปนี่นะ
ค่ะ
อืมครับ
แต่น้องอายุ สิบเจ็ด ปี สิบ เดือนนะคะไม่ว่าจะพาไปจะพรากไปจะบังคับไปหรือว่าเดินตามไปเฉยๆ
เออครับ เออ ครับ
ยังไงคุณสมรักก็อาจจะต้องรับความผิดนี้ไปค่ะคุณสมรักว่าอย่างไรบ้าง
อืมครับเออ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ตามไปค่ะเพราะว่าคุณสมรักจะต้องไปวัดค่ะ
อืม ครับ เออ
ไปที่วัดสิริสุทโธที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อืมครับ อืม
ก็หน้าตาเรียบเฉยเนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็บอกว่าผมก็ต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วแม่คนเราเมื่อมีปัญหาต้องเข้าวัดไปดูแลจิตใจตัวเอง
อื มครับ
มีเพื่อนมีฝูงมีอาจารย์ค่ะ มีการเจริญพิธีพระพุทธมนต์ด้วยนะคะ มีศิลปินดาราเยอะแยะมากมาย
อืม
มีคนมาขอถ่ายรูปด้วย บรรยากาศเป็นไปแบบปกติเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนค่ะว่าต้องมีคนไปถามเรื่องคดีความที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้
อืม
คุณสมรักว่าอย่างไร คุณสมรักก็บอกว่าพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เออครับ เออ
แต่ไม่อยากเครียดไม่อยากเศร้าอะไรหรือตีตนไปก่อนไข้
อื ม
รออย่างเดียวค่ะว่าถ้าตำรวจเชิญไปให้ปากคำก็จะไปค่ะ
เออครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนก็บอกว่าเออคุณสมรักก็ดูดีนะ
เออ
ดูเหมือนว่าจะมีความมั่นใจพอสมควรค่ะ คุณสมรักก็บอกว่าวันนี้ก็มาทำบุญแหละวางเอาไว้อยู่แล้ว
อื
โปรแกรมนี้กินอิ่มนอนหลับปกติค่ะ
มครับ เออ
ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็เอาสายสิญจน์มาคล้องที่ศีรษะคุณสมรัก
อื
แล้วก็พันสามรอบบอกด้วยว่าอยากจะให้คุณสมรักดวงดีค่ะ
มครับ อา
นั่นก็คืออาจารย์ไพโรจน์อาจารย์ไพโรจน์บอกว่าไหนๆมาสวดแล้วนี่คุณเป็ดเชิญยิ้มนะคะ ก็ไปกับพี่น้องตลกเยอะแยะมากมายค่ะ
อื มครับ
บอกว่าจากนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ละกัน ทุกคนก็ให้กำลังใจคุณสมรัก
เออ
คุณสมรักก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
อืมครับ
พอผู้สื่อข่าวถามเยอะๆ คุณสมรักก็บอกว่าขอตัวกลับก่อนละกันจะไปขอนแก่นแล้วก็เดินจากไปพร้อมกับผู้ติดตาม
เออ เออครับ อานะครับแล้วก็ยังเป็นนะครับว่าคนที่บอกว่าได้รับความสนใจถ่ายรูปกันเยอะ
สองสาม คนค่ะ อ่า เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มาอยู่ขอนแก่นนะครับจนกว่าคดีนี้ครับจะจบว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราสอบถามนะครับตอนนี้คุณสมรักอยู่ขอนแก่นเรื่องของตำรวจนะครับที่จะมีการออกหมายเรียกรับทราบสามข้อกล่าวหา บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่ายังไม่ได้มีการได้หมายเรียกจากตำรวจแต่ประการใดนะครับอย่างไรก็ตามพร้อมครับที่จะเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทันทีครับ
ค่ะ พร้อม อืม
ซึ่งตอนนี้ก็รอหมายเรียกอยู่ข้อกล่าวหาต่างๆที่จะถูกแจ้งนั้นไม่ได้หนักใจครับเพราะว่าทุกอย่างนั้นว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายนะฮะอันนี้คุณสมรักนะครับพูดกับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์หลังจากนั้นพอพูดเท่านี้ก็ตัดสายทิ้งเลยนี่นะไม่พูดอะไรต่อครับนี่นะ
พอ อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวละครก็ว่าเป็นเรื่องของคุณสมรักและก็เด็กสิบเจ็ดปี แต่ขณะเดียวกันสถานที่เกิดเหตุ
ว่ายังไงอะคะ
ร้านสุขสันต์ขอนแก่นนะครับนี่นะ
อืม
วันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับได้มีการลงนามให้ทางปลัดอำเภอนะครับในพื้นที่นะครับไปตรวจสอบครับตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ หนังสือที่ท่านผู้ว่าไกรสรกองฉลาดนะครับผู้ว่าขอนแก่นออกมาอันนี้มันเป็นเรื่องยืดยาวนะครับหนังสือราชการเอาเป็นว่าสรุปภาษาง่ายๆสั้นๆนะครับบอกว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวนี้เด็กเข้าไปใช้บริการที่นี่แล้วนะครับนี่นะร้านเป็นยังไงบ้างเปิดมาถูกต้องตามกฎหมายไหมแล้วก็มีหลักฐานนะครับบอกว่านี่นะเด็กไปปลอมนะครับข้อมูลออกมาบอกว่าอายุเกินยี่สิบไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้าง นี่นะรวมทั้งนี่ครับปล่อยให้ไปสิบเจ็ดนี่ครับไปใช้บริการได้อย่างไรบ้างแต่ยินยอมหรือการปล่อยปละละเลยยังไงก็แล้วแต่นะครับมีบุคคลเข้าไปนะครับถ้าถือว่าต่ำกว่ายี่สิบมันต้องผิดอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของการเปิดเกินเวลาก็ดีหรือแม้กระทั่งการใช้สารเสพติดไหม นะฮะต้องชี้แจงภายในเจ็ดวันว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แต่ข้อมูลข่าวสารนะครับว่าร้านสุขสันต์ที่ว่านี้ไม่ได้เพิ่งเกิดเหตุปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับก่อนหน้านี้ผมจำวันเวลาไม่ได้นะครับแล้วก็คงไม่ไม่นานมานี้แหละครับ เขามีการเปิดนะครับสถานนี้แล้วก็ต้องมีการดึงแขกเข้ามาคุณอินจาเนี่ย
ค่ะ
ไปดึงแขกก็ไปดึงไปดึงนะครับน้องประเภทที่บอกว่าเป็นซุปตาเป็นเน็ตไอดอลนะครับในพื้นที่สมุทรปราการนี่นะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ไปโชว์ตัวครับปรากฏว่าไปแต่งตัวว่าวิว
อ้าว
ว่าบิวนะครับมันไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับ
เรียกแขกนะ
ว่าบิวขนาดไหนนี่นะก็อลังชางกันแล้วกันพูดภาษาอย่างนี้นะ
อืม โอ้โฮ คุณนะ
เพราะฉะนั้นนะครับต้องมีภาคทันอยู่ตรงนั้นด้วยมาก่อนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มากระทำผิดซ้ำสองหรือเปล่าถ้าสมมติว่าพบว่าการกระทำผิดนั้นต้องปิดนะครับนี่นะ
อา
อืมเออเออ
แต่ข่าวต่อไปในช่วงหน้าค่ะ
ครับ อืม
โจรชิงทอง
ครับ
ดันเป็นคนรวยโอ้โฮ
เออครับ
เราชิงทองไปได้สามร้อย
นะ
บาททองคำจับตัวได้แล้วทำไมถึงไปชิงทองทั้งที่รวย
อืมครับ อืม
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง
เป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันโทษหนักนะคะ
อืม ครับเออ
หก ปีไม่รอลงอาญาคุณสุวิทย์
ครับ <laughs> นะครับนักการเมืองชื่อดังนะครับคุณไอซ์รัชนกครับ
อืม
หรือชื่อจริงคือรัชนกศรีนอกนะครับสสกรุงเทพพรรคก้าวไกลนะครับสสกทมที่ว่าเป็นโค่นแชมป์ยักษ์ล้มช้าง
อืม
คุณวันอยู่บำรุง วันนี้นะครับคุณไอซ์นั้นถูกศาลอาญาสั่งจำคุกหกปีนะครับคดีเรื่องของอืมนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ไม่รอลงอาญานะครับคราวนี้อยู่ระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราวครับภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นผู้ที่มาให้กำลังใจคุณไอซ์รัชนกนะครับคุณพิธาอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลและก็หัวหน้าพรรคคนปัจจุบันนะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับมาหมดครับรองโฆษกพรรคนี่นะมาให้กำลังใจพร้อมผู้สนับสนุนครับนี่นะคุณไอซ์รัชนกนะครับเป็นสสอยู่อายุยี่สิบเก้าปีวันนี้ตกเป็นข่าวนะครับเพราะว่าเมื่อ
อืม
เดือนสิงหาคมปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับเธอก็ตกเป็นจำเลยครับที่อัยการได้มีการยื่นฟ้องดูหมิ่นด้วยการใช้บัญชีทวิตเตอร์ไอซ์นะครับหรือแอดนะครับ นานาไอซ์นะครับโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของการจัดวัคซีนพร้อมกับรูปภาพที่มีพระบรมฉายาลักษณ์อันเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับแต่ไอก็ให้การปฏิเสธไปนะครับ วันนี้มาด้วยกำลังใจล้นหลามนะครับอย่างไรก็ตามนี่นะศาลก็มีการพิเคราะห์นะครับคำเบิกความซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจำเลยก็เป็นเจ้าของบัญชีทวิตเตอร์จริงนะครับมีพยานหลักฐานโจทก์มีน้ำหนักน่าเชื่อถือนะครับแต่ก็ปฏิเสธมาตลอดนะครับไม่ได้กระทำความผิด นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบมือถือของจำเลยเพื่อหาข้อเท็จจริงแต่เธอก็ไม่ยอมครับ เธอก็ยืนยันนะครับมีความประสงค์ การทำงานทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับแต่สุดท้ายนี้ศาลอาญานะครับก็มีการ พิพากษานะครับ ให้เธอนั้นนะครับได้รับโทษนั่นก็คือว่าจำคุกครับหกปีโดยไม่รอลงอาญา ซึ่งวันนี้หัวหน้าพรรคนี่ครับนี่ตามภาพที่ปรากฏนี่ครับว่าเธอได้รับโทษทันยังไงทางการเมืองบ้าง วันนี้นะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับหัวหน้าพรรคก็เตรียมนะครับที่เอาตำแหน่งหัวหน้าพรรคนั้นมาประกันตัวของเป็นมาประกันเธอนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าศาลไม่อนุญาตให้ประกันนั่นก็คือว่าจะต้องหลุดออกจากสสคือติดคุกนะครับก็คือว่า
ติดคุกเลย อ้อ
สสนั้นครับห้ามมีคดีความก็คือว่าถูกจำคุก
อืม
เสร็จแล้วก็ตามนะครับก็ต้องมีกระบวนการฎีกากันต่อไปนี่นะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของการเมืองครับอืม
ค่ะ เปลี่ยนอารมณ์ไปดูโจรชิงทองค่ะ
อ่า ครับ
ยังจำกันได้นะคะ เป็นการชิงทองที่ได้ทองไปเยอะที่สุดครั้งหนึ่งเป็นประวัติศาสตร์เลยสามร้อย
อืมครับ เออใช่ครับอืม
บาททองคำค่ะ คิดเป็นเงินเกือบ สิบ ล้านบาท
อืมครับนี่ครับอืม
คนก็อยากรู้ว่านี่คือใครเนี่ยวิ่งเข้ามาในโลตัสที่เชียงใหม่นะคะ
เออครับ
มาถึงที่อำเภอฝางนี่
อ่ะอำเภอฝางนะ
มาแล้วปุ๊บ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 หยิบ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 ไปค่ะ
อือหือครับ
อุ้ยคนก็กลัวเนี่ย พนักงานวิ่งหนีออกมาแล้วค่ะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขากำลังจะเปิดเพื่อที่จะเช็คของพอดี
อา
ก็เลยเปิดตู้ไม่ได้ล็อกนะคะ นายคนนี้ซุ่มดูอยู่นานแล้วพอได้ทองไปปุ๊บ
อืมครับ
ก็รีบหนีออกไปค่ะ นับได้ประมาณสัก
เออ
สามร้อย บาท ซึ่งเยอะมาก จากวันนั้นจนถึงวันนี้ตำรวจฝางก็แกะรอยมาโดยตลอดนะคะ
อืมครับ
ดูภาพ
เออ
รีเพลย์แล้ว รีเพลย์อีก เอ๊ะ เป็นใครอะไรยังไง เป็นคนร้อนเงินหรือเปล่ามาถึงวิ่งชิงทองแล้วไปเลย
อืมครับ
ปรากฏว่าไปสะดุดตาอยู่ตรง
เออ
รองเท้าค่ะ
โอ้ครับ
เออ รองเท้าของโจรชิงทองคนนี้
เออๆเป็นไงรองเท้า
แพงจัดเลยค่ะไม่ใช่รองเท้าคนที่จะร้อนเงินหรือว่าไม่ใช่รองเท้าคนธรรมดาค่ะ
โอ้ ธรรมดา
ต้องเป็นคนรวย อ้าวแล้วยังไง
อื
ก็เลยสืบไปสืบมาหรือว่าจะเป็นลูกเขยเจ้าของสวนส้มขนาดใหญ่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ม ครับ เออ
เพราะว่าหลังจากนั้นมีการเช็คที่ตม.
อืมครับ
นะคะ ว่านายคนนี้ หนีออกไปค่ะเอาทองไปด้วยไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้านใส่รองเท้าคู่เดิมคุณสุวิทย์
เออ เออครับ
ก็แน่นอนเลยค่ะเลยตามรองเท้ามาถึงที่นี่นะคะที่นี่ก็คือบ้านที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะบ้านแม่ใจตำบลเวียงนะคะซึ่งเป็นบ้านที่นายคนนี้มากบดานอยู่ชื่อว่านายทัชเศรษฐ์
เออ อื มครับ เออ อา
อายุ สี่สิบสอง ปีแล้วค่ะเป็นคนที่นี่แหละและเป็นลูกเขยของสวนส้มใหญ่ที่นี่วันที่ตำรวจเข้าไปเนี่ยค่ะตำรวจก็ล้อมนะคะต้องชมตำรวจภาคห้าที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะล้อมดูเอจะใช่โจรชิงทองหรือเปล่าทำไมบ้านหรูจัง
อืมครับ เออ อืมครับ เออ
รถหรูก็จอดอยู่คนแถวนั้นตกใจหมดค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนนี้เป็นคนธรรมะธรรมโมเป็นคนรวยเป็นคนใจดีเป็นคนเงียบๆไม่มีทีท่าเลยค่ะแต่พอตำรวจเข้าไปล้อมเมื่อสักครู่นี้อาจจะไม่เห็นภาพเพราะว่าเราก็ไม่อยากนำเสนอนะคะนายคนนี้กลัวความผิดแล้วรู้อยู่แล้วว่าตำรวจจะมาเอาปืนคู่ใจกรอกปากเตรียมยิงค่ะแต่ก็ต้องชื่นชมตำรวจอีกค่ะว่าตำรวจนั้นก็เร็วกว่าคว้ามืออ้อกมาได้ก็เลยไม่ได้ฆ่าตัวตายหนีความผิดอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะตอนนี้ตำรวจภูธรภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่และตำรวจภูธรฝางก็พยายามจะสอบปากคำว่าทำคนเดียวหรือเปล่า
ครับ อืมครับ เออ อืมครับ อา อื มครับ โอ้ โอ ครับ เออครับ เออครับ
เพราะว่าถ้าทำคนเดียวก็จะจบตรงนี้ค่ะหรือตอนที่ไปนะเอาทองไปขายที่ไหนบ้างเพราะว่าทองทั้งหมดสิบล้านบาททางเจ้าทุกข์เขาก็อยากได้คืนค่ะแต่ไม่ได้ขายในประเทศไทยเลยนะคะเอาไปขายตามร้านทองที่ประเทศเพื่อนบ้านหลายร้าน
อืม อื มครับ เออ อา
คืนยากอยู่เอาละไปทำแผนเลยละกันไปทำแผนที่โลตัสฝางค่ะคนก็มุงดูกันใหญ่เลยนี่เข้ามาทางนี้
อืมครับ เออ
ไปแอบในร้านข้าวมันไก่ก่อนมาดูลาดเราแล้วล่ะรู้ว่าเขาจะปลดล็อกตู้ทองตอนกี่โมงเพื่อเขาจะเช็คสต็อก
อา อืมครับ
ก็วิ่งเข้าไปตอนนั้นพอดิบพอดีเลยค่ะก็เลยไม่ได้แข่งแย่งชิงอะไรกับใครเขาเลยนะคะไปถึงโดดข้ามเคาน์เตอร์ปุ๊บคว้าถาดออกมาได้สี่ถาดแล้วก็วิ่งหนีออกมาเลยถือว่าเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดคนนึงค่ะไม่รู้ใส่รองเท้าคู่เดิมหรือเปล่าถอดแล้วเป็นรองเท้าแตะแล้วนะคะถูกจับเพราะว่ารองเท้าแพงและสุดท้ายก็ควบคุมตัวมาได้นี่
เออๆ อืม อา อื มครับ เอออยากอยากรู้มูลเหตุนะครับในการชิงทองคราวนี้เพราะอะไรครับ
คนดูกันใหญ่เลยตกใจใช่ คุณสุวิทย์เชื่อไหมคนรวยเนี่ยไม่เหมือนเราไปลงทุนเล่นบิตคอยน์แล้วมันช็อตค่ะ
นี่ประเด็นสำคัญ อืมครับ โอ้ โอ้
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะกับการลงทุนทางทางที่คนแถวนั้นพ่อตาแม่ยายก็บอกว่าเชื่อไหมว่านายณัฐชเศรษฐ์เนี่ยมีบ้านหรูหลายหลังแต่มันช็อตจริงๆช่วง้นั้น
ครับ อื ม อืม อื มครับ โอ ครับ
บอกว่าอยากได้เงินประมาณสักสี่ล้านที่ขาดทุนไปนะคะ
เออครับโอ้โฮ เงินทำให้คนนะครับเข้าตารางไม่ว่าจะเป็นรวยขนาดไหนนะครับชื่อเสียงขนาดไหน
อืมชั่ววูบอะ ค่ะ
โอ้ เช่นเดียวกันนะครับ ข่าวชิงทอง อันนั้นเมื่อสักครู่นี้ใช้เวลาประมาณสักสิบวันนะครับ นี่นะก็ต้องชื่นชมตำรวจนะครับ
ค่ะจับได้ ชมตำรวจ
แต่ข่าวต่อไปก็ชิงทองเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้ถึงสิบวันแล้วครับคุณเดชาไม่กี่นาที
แป๊บเดียว ต้องอย่างนั้น
ถูกรวบได้นะครับ ที่โคราชครับ
ค่ะ นี่เลยอ่ะ
ตั้งแต่หัวค่ำนะครับ เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมดูภาพข่าวนะครับ หัวค่ำ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ นายคนนี้เนี่ยเข้าไปเลยครับ
มาแล้วโอ้โหท่าเดิมเลย
ร้านทองเยาวราชอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
ในอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ มาแล้วก็กระโดดนะครับ เข้าไปปฏิบัติการก็คือว่าไปชิงทองใช้เวลาสามสิบ
โห
วิเท่านั้นเอง
เร็วมากเนาะ
หลังจากนั้นนะครับนี่นะ ก็นำทองที่ได้มา ยี่สิบ บาทครับ
วิ่ง
ใส่กระเป๋าแล้วก็ออกมาและก็ไปเลยครับ
ไป
นายคนนี้นี่นะมาไหมครับด้วยความย่ามใจเห็นไหมครับเดินเฉยเลยไม่วิ่งนะนะครับตำรวจก็ตามนะครับปรากฏว่าโอ้โหนายคนนี้ร้อนเงินจริงๆครับนี่นะเอาทองไปขายครับ
เออ อ้าวโดนแล้ว
ไปขายสถานที่แห่งหนึ่งไม่ได้ไกลจากที่นี่เลยครับ
ก็โดนรวบเลย
โอ้โหสุดท้ายนะครับถูกรวบครับขายไปได้สองบาทนะครับได้เงินมาประมาณสัก
เออ
หกหมื่น บาทนะที่เหลือสิบแปดบาทเอาตามตัวไปด้วยนี่ครับ ในที่สุดแล้วนายกฤษณพงศ์นะครับกฎมัจฉาอายุยี่สิบแปดปี ถูกควบคุมตัวได้นะครับเพราะว่าโลภเงิน เอาทองไปขายก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นพอได้สองบาทปั๊บ เหลือสิบแปดบาทก็จะเอาไปต่อครับนี่นะจะเอาไปไหนนะมาจับได้ก็คือจะหลบหนีครับตำรวจมาถามว่าทำทำไมนี่นะบอกว่าไงครับร้อนเงินเพราะว่าผมติดยาเสพติดต้องการชิงทองได้เงินมาจะเอาซื้อยาบ้ามาเสพสุดท้ายนะครับเรียบร้อยไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับชื่นชมตำรวจด้วยเออคนนี่นะ
โอ้โฮ
โอ้ยาเสพติดนะ
อามา
อืมเอาติดคุกแต่ไม่รู้ว่าจะโดนติดคุกเดี๋ยวก็ออกมาอีกอ่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อืมครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ช่วงนี้ยิ่งฝุ่นเยอะอยู่ คุณชูวิทย์ต้องดูแลตัวเองนะคะอ่ะพูดถึงฝุ่นค่ะ
เออใช่ใช่เออครับ
ไปดูภาพท่านนายก ไปดูสถานการณ์ฝุ่นคนกรุงเทพรู้สึกว่า
อืมครับ
สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ
เออ
ฝุ่น พี เอ็ม เยอะมาก ท่านไปที่แยกราชประสงค์
โอ้ครับนี่แดงชันทั้งประเทศนะครับวันนี้ลาด้วยภาพนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์